ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มาอย่างสม่ำเสมอ ก็ให้ลงมือปฏิบัติธรรมได้เลย ส่วนท่านที่มาใหม่ ยังไม่เคยปฏิบัติธรรม ก็ให้นึกน้อมใจ ตามเสียงหลวงพ่อไปกันทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ปิดเปลือกตาอย่างละมุนละไม พอสบายสบาย คล้ายๆกับ ตอนที่เราใกล้จะหลับ หลับตาสบายสบายนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมตัว เตรียมใจสำหรับที่จะรับบุญใหญ่ ซึ่งจะเกิดขึ้น ในวันนี้